สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำแบบฝึกท้าทายในเรื่องการหารนะคะเราจะเติมคำตอบกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยค่ะพร้อมแล้วมาดูกันเลย ในหน้า 37 นะคะข้อ 4 ขุนต้นกล้าแก้วตาใบบัวขิงและเข้มนั่งเล่นลูกบอล48ลูกดังนี้มีลูกบอลสีแดงนะคะแล้วก็มีลูกบอลสีเขียวทั้งหมด48ลูก ข้อ 1 ถามว่าถ้าทุกคนแบ่งลูกบอลคนละเท่าๆกันจะได้คนละกี่ลูก นะคะมาดูว่ามีลูกบอลอยู่ทั้งหมด48ลูกนะคะแล้วมีคนอยู่กี่คนคะขุนต้นกล้าแก้วตาใบบัวขิงและเข้มนะคะก็คือ1 2 3 4 5 6มีอยู่ทั้งหมด6คนนะคะมีลูกบอลอยู่48ลูก นะคะแบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธี หารนะคะเราก็ต้องนำ48ตั้งแล้วก็หารด้วยจำนวนคนก็คือหารด้วย6นะคะ48หารด้วย6เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะคะเราก็จะดูว่า6คูณอะไร จะได้48นะคะ6คูณ1เป็น6 6คูณ2เป็น12 6คูณ3เป็น18 6คูณ4เป็น24 6คูณ5เป็น30 6คูณ6เป็น36 6คูณ7เป็น42 6คูณ8เป็น48 6คูณ8เป็น48นะคะข้อ1ก็จะตอบว่า ถ้าทุกคนแบ่งลูกบอลคนละเท่าๆกันจะได้คนละ8ลูก มาดูข้อ2นะคะถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีแดงคนละเท่าๆกันจะได้ลูกบอลสีแดงคนละกี่ลูกดูเฉพาะสีแดงนะคะเรามานับสิคะว่าสีแดงมีทั้งหมดกี่ลูกคะ1 2 3 4 5อ่ะกองละ5นะคะก็นับเพิ่มทีละ5เลยค่ะ5 10 15 20 25 30มีลูกบอลสีแดงทั้งหมด30ลูกแบ่งให้คนกี่คนคะ6คนเราก็ต้องนำ30หารด้วย6นะคะเป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราก็จะดูว่า 6 คูณอะไรจะได้ 30 นะคะก็ท่องสูตรคูณ 6 เลยค่ะ6คูณ1เป็น 6 6คูณ2เป็น 12 6คูณ3เป็น 18 6คูณ4เป็น 24 6คูณ5เป็น 30 6คูณ5เป็น 30นะคะข้อ2ก็จะตอบว่า ถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีแดงคนละเท่าๆกันจะได้ลูกบอลสีแดงคนละ5ลูก มาดูข้อ3นะคะถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีเขียวคนละเท่าๆกันจะได้ลูกบอลสีเขียวคนละกี่ลูกนะคะเฉพาะสีเขียวนะคะเรามานับสิคะว่ามีลูกบอลสีเขียวทั้งหมดกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ลูกบอลสีเขียวมีทั้งหมด18ลูกแบ่งเท่าๆกันแบ่งกี่คนคะ6คนเราก็ต้องนำ18หารด้วย6เป็นการหารใช่ไหมคะเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะคะเราก็จะดูว่า6คูณกับอะไรจะได้18เราก็ท่องสูตรคูณ6เลยค่ะ6คูณ1เป็น6 6คูณ2เป็น12 6คูณ3เป็น18นะคะก็คือ6คูณ3เป็น18นะคะข้อ3ก็จะตอบว่า ถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีเขียวคนละเท่าๆกันจะได้ลูกบอลสีเขียวคนละ3ลูก มาดูข้อ4นะคะถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีแดงและลูกบอลสีเขียวคนละเท่าๆกัน จะได้ลูกบอลคนละกี่ลูกเราดูจากข้อ3กับข้อ4เลยก็ได้ข้อ2กับข้อ3ก็ได้นะคะถ้าแบ่งสีแดงเท่าๆกัน จะได้สีแดงคนละ5ลูกนะคะ ในข้อ3ถ้าแบ่งสีเขียวคนละเท่าๆกัน ก็จะได้สีเขียวคนละ3ลูก นะคะเราก็จะนำ5มาบวก3ค่ะ5ไว้ในใจ3กลางออกมานับรวมกัน5แล้ว6 7 8นะคะ หรือเราจะดูแบบนี้ก็ได้นะคะว่ามีคนอยู่ทั้งหมด6คน ดูลูกบอลสีแดงเป็นกลุ่มๆเลยนะคะ กลุ่มที่1 2 3 4 5 6นะคะกลุ่มที่1ก็เป็นของขุน นะคะแบ่งให้ขุน ที่2ก็เป็นต้นกล้าแก้วตา ใบบัวขิงและเข้มนะคะก็จะได้ลูกบอลสีแดงคนละ5ลูกคราวนี้ลูกบอลสีเขียวล่ะคะก็จะแบ่งไปอีกคนละ3ลูกเป็นของขุน3ลูกของต้นกล้า3ลูกของแก้วตา3ลูกของใบบัว3ลูกของขิงแล้วก็3ลูกของเข้มได้สีแดง5ลูกแล้วก็สีเขียวคนละ3ลูก5บวก3เป็น8เพราะฉะนั้นข้อ4ก็จะตอบว่า ถ้าทุกคนได้ลูกบอลสีแดงและลูกบอลสีเขียวคนละเท่าๆกันจะได้ลูกบอลคนละ8ลูก เป็นยังไงบ้างคะแบบฝึกท้าทายในเรื่องการหารไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ